ลุงใหญ่ก็เดินทาง ขึ้นมาบนเขื่อนปราณบุรี วันนี้บุกเดี่ยวคนเดียว เจ๊เข้ากรุงเทพครับ เจ๊เขา เขาอยากจะเที่ยวกรุงเทพไปมาบุญครอง ส่วนลุงไปเอเชียทีค ไปสวนสยาม ไปเล่นน้ำที่สวนสยาม เจ๊ เขื่อนปานเนี่ยน้ำใสกว่า สะอาดกว่า ไม่มีคลอรีนด้วยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เขาชอบอย่างนั้น ไปกับลูกสองคน ไปค้างคืนด้วยนะครับ ไปนอนที่ใกล้ๆเอเชียทีค ค่าโรงแรมคืนละแปดร้อยเขาบอกว่าถูก แปดร้อยลุงใหญ่ใช้ไปแปดวัน เฮ้ย จริงหรือเปล่า น่าจะจริง เมื่อวานนี้กินไปสามสิบห้าบาท ข้าวมันไก่จานเดียว อิ่มทั้งวัน ให้เห็นด่านตรงนี้หน่อย ด่านก็คือทางเดินนะฮะ มีลง ลงไปเพื่ออะไร ลงไปน่าจะไป น่าจะลงไปที่น้ำ ตรงนี้สูง สูงสุดแล้วเป็นจุดชมวิวเขื่อนปราณบุรี ลงไปตกปลากันน่ะ ลง ลงที่จนทางนี่เป็นด่าน ด่านหมายถึง มาจากคำว่าด่านช้าง ด่านก็คือเป็นถนนที่ช้างเดิน ด่านช้าง อันนี้เป็นถนนที่คนเดินเรียกว่าด่าน ด่านคน แต่ไม่ใช่ด่านขุนทด นู้นเห็นไกลๆนู่นครับ วันนี้ย้อนแสงนี่นะ เออ เป็นที่ดูดน้ำทำน้ำนะครับ ลุงใหญ่ก็สนุกมาก โอ้ยมีเรือ นี่ลุงใหญ่ ลุงใหญ่ต้องเที่ยวแบบนี้ วันนี้วันชิวอีกครับ ลุงใหญ่เที่ยวป่า คนเดียว เดี๋ยวไปหาเพื่อนข้างในนะครับ ข้างนอก คนข้างในเนี่ยก็ ขับรถออกไปกันใหญ่เลย ไปเที่ยวเมือง คนที่อยู่บ้านนอก อยู่ประจวบ อยู่ปราณบุรี อยู่บ้านนอกแบบเจ๊เนี่ย ก็เข้ากรุงเทพ เขาบอกกรุงเทพคนน้อย ไอ้ส่วนคนกรุงเทพก็ออกมาเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขา แสดงว่าลุงใหญ่นี่คนกรุงเทพ ลุงใหญ่ก็ออกมาเที่ยวภูเขา ทะเลสาบ นี่ทะเลสาบ โอ้ สวยมากเขื่อน วันนี้มีหมอกลงจัด วันนี้เป็นวันที่หนาวมากนะครับ ที่จังหวัดเลย เจ็ดองศา ที่ขอนแก่น สิบองศา ที่ระยอง สิบหกองศา ที่ปราณบุรีนี่ประมาณ สิบเจ็ด องศาครับ โอ้ หนาว วันนี้หนาวมาก วันชิวอีก วันชิวอีกนะครับ วันที่แปด ลุงใหญ่ชอบถนนตรงนี้มาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะติดกล้องหน้ารถนะฮะ แล้วก็แถม สุดยอด สวยจริงๆ เดี๋ยวติดกล้องหน้ารถ แล้วก็แถมให้บรรดาเพื่อนๆได้ชม เนี่ยลุงใหญ่ชอบแบบนี้ ดูสิ นี่อดีตลุงใหญ่เคยมาจอดรถตรงนี้เมื่อสมัยที่ สิบกว่าปีแล้วนะ จอดรถตรงนี้แล้วก็มองลงไปในน้ำ ส่งไฟลงไปในน้ำ จอดนานนะ ตรงนี้เป็นจุดที่คนชอบมาจอดรถมาก เป็นจุดชมวิวของเขื่อน เขื่อนปราณบุรี เลี้ยวซ้ายไปเขื่อนปราณบุรี เราเลี้ยวขวา ทางนี้ที่จะไปเขา เขาเจ้า ไปเขาเจ้าก็ได้ ไปเนินพยอมอ่ะ แล้วอ้อม อ้อมไปทางเขาเจ้าได้ ไปบึงนครได้ ไปแพรกตะเคราะห์ แล้วก็ไปออกหัวหินได้นะ ถนนเส้นนี้ สามารถไปออกหัวหินได้ แล้วมีรถ มีถนน มีรถใช้ มีคนใช้รถเยอะเหมือนกันครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวลุงใหญ่ เอาละครับ เดี๋ยวลุงใหญ่ เปิดให้ดู ทางที่เมื่อกี้นี้ได้บอกไปครั้งหนึ่งแล้ว ว่าทางเส้นนี้ไปเนินพยอมครับ ไปบึงนคร ไปเขาเจ้า ไปแพรกตะเคราะห์ ไปป่าหมาก ไปได้ทั่วเลย เดี๋ยวจะขับให้ดูช้าๆ ตรงนี้เป็นท่า ท่าที่เขาเอาปลามาขาย คนที่หาปลาในเขื่อนก็จะมาขายที่ท่าเนี้ย ท่าปลาเนี่ย ตรงเนี้ย ซึ่งเมื่อก่อนนี้ลุงใหญ่ก็เคยมาซื้อปลาที่นี่นะครับ เออเนี่ย พวกนี้ค้าปลากันอย่างร่ำรวย ซื้อปลาส่งแม่ค้า แต่ถนนโค้งตรงนี้ไม่ค่อยดีหน่อย โอ้โห นี่ลุงใหญ่มาจากบ้านนี่ยังไม่เคยเจอถนนลูกรังเลยนะ ถนนนี่ลาดยางตลอด ลุงใหญ่กำลังจะไปหาน้องคนหนึ่ง เอาขนมเทียนขนมเข่งไปฝาก เอาส้มไปฝาก แล้วก็ไปนั่งคุยกับน้องสักหน่อย เดี๋ยวคงถ่ายให้ดูครับ น้องคนนี้อดีตก็เคยมีความจริงใจกับลุงใหญ่คือน่ารัก น่ารักมาก ชื่อหนู ลูกพี่สอง หลานพี่โชค แล้วก็มีไอ้เฮง มีเสี่ย เสี่ยแขกเจ้าของปั๊มเอสโซ ก็มีสวนสวนยางอยู่ในนี้ ที่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่า เดี๋ยวจะส่ง เอ่อ วิดีโอนี้ไปให้ บรรดาเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อนที่ว่านี้ก็คือ เอ่อ ไอ้เจ้าหำ แล้วก็เจ้าเจ้าหนู เจ้าเฮง เสียแขก วันนี้ก็คงได้ดูแล้วครับ ถ้าเป็น YouTube คงได้ดู ส่งเป็นลิงก์ ส่งเป็นลิงก์มาให้ดู ไม่รู้มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า ไม่มี ดูท่าทางหน้าตาเขา เขาไม่ ไม่มีอะไรให้ช่วยอ่ะ หน้าเขาไม่ขอความช่วยเหลือแล้วเขาก็ไม่ได้โบกเรียก ว้าว ว้าว ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอ๊ะ เข้าท่าแฮะ เอ๊ะถนนก็น่ากลัว เดี๋ยวให้ดูใหม่ครับ วิวตรงนี้ วิวตรงนี้สวยครับ เป็นความคุ้นเคย ที่ เมื่ออดีตถนนตรงนี้เป็นลูกรังเป็นป่าเขา ลุงใหญ่เคย ขับรถเข้ามาชมวิวตรงนี้เมื่อสมัย สิบกว่าปีที่แล้ว เป็นบรรยากาศที่ ระลึกถึงความหลัง ตอนนี้ก็มีบ้านมาปลูกเยอะแล้ว โดยเฉพาะยิ่งบ้านคนที่ลุงใหญ่จะมาหาคือ บ้านไอ้เจ้าหนู น่าจะเป็นบ้านนี้ น่าจะเป็นบ้านนี้ เดี๋ยวดู